นะครับนะ สามเหลี่ยม สองจุดห้า เซนนะครับ นี่ เวอร์ชันมัน นี่ สองจุดห้า เซนนะเนี่ย ยิบเลย นะครับ งานปลาช่อนแท้ๆเลยนะ โอ้ดูชุดนี้สับอย่างนี้ ถี่ยิบยิบอย่างนี้นะครับ สองจุดห้า เซนนะ เป็น สองโอ นะ นี่ครับ ใครสนใจก็จับจองเลยนะ มีน้อยนะ ชุดนี้ไม่เยอะนะครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ชุดนี้มีไม่เยอะนะครับ หลังจากที่มันห่างหายไปนานนะครับ ของหมดไง ต้องเติม แล้วเติมกันแล้ว นี่ นี่ครับ สนใจก็สั่งซื้อได้เลยครับ